กูก็ชอบเลยด่านเครื่องบินแม่งฮะ
เออเราเราต้องไปทำลายมันอะ ใครโชคดีได้ขึ้นไปอยู่บนเฮลิคอปเตอร์โอ้โห เยี่ยมเลย เฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนปืนอะไม่เอาสเปซสเปซมันไม่ค่อยดี
แม่งวิ่งโปโป
ใครใคร ฝั่งไหน
อะไรฮะ
ฝั่งไหนมีโปร
หมอโป
กูโปร
มันมันมันเขียนมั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 นกระซิบมาข้างหูเมื่อกี้
กระซิบยังไงกระซิบแบบไหน
มันกระซิบมาหา
กูแหลกหรือเปล่าเอ้ยกูก็ไม่ได้แหลก
มันมันมีคนกระซิบมาหากูว่ามึงโป
คนไหนชื่ออะไรเดี๋ยวกูจะไปกระซิบหามัน ไอ้ไก่อะ
หมอครับคุณ มาเนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวหมอหายเอาเอา
โอ้ยเชี่ยมันตาย กูตายแล้ว
มึงไปยืนอะไรตรงนั้น
ไอ้อ้าวกูได้ขึ้นมาเครื่องบินแหมกูจะกระหน่ำแม่งเลยมึงไปยืนอยู่ตรงไหนมาตะกี้นี่ ไหนไหนมึงยืนเอาไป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 ไหนไปไหน ไปไหนจ้า อ้าวลงมาแล้ว เอาเป่าไม่ถึงไอ้ยิงไม่ถูก
โอ้ยเสียงกระตุก
อ้าวเฮ้ยทำไมฮอไปสิฮอ รอรับคนอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ตุกหรือมึงไม่พูดวะ เดี๋ยวก่อน
ไวเหรอมันก็ นิดหน่อยก็ไวกว่าเดิมนิดหน่อย อ้า
ใช้อยู่ไหม
ว่าแล้วทำไมกูใช้ปืนไม่ได้
กูกำลังใช้อยู่
<laughs> โดเจแท็กโอ้โหเยเจแท็กดีซะเลยนะมึง เอาเลยอ้าม
ไหนเชฟอยู่ไหน
ยิงมาเลย อ้าวกูได้ขึ้นมาอีกแล้ว
กูเห็นแล้ว
แม่งเล็งอยู่แน่เลย เดี๋ยวกูยิงเฮลิคอปเตอร์ให้ เฮ้ยมึงจะเลี้ยวไปไหนอ้า ร่วงอีกแล้ว
มึงมึงตายมึงตาย กระหน่ำตอนนี้กำลังจะอ้า
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูตามไป
นะ
เดี๋ยวกูตามไป รอ
เกิดหรือเปล่า
รออยู่บนนั้นเดี๋ยวกูก็รีบขึ้นไป
เกิดหรือเปล่า
แล้วว้ายเดินเลยอ้าวไม่ตายด้วยเอาเออ ความรู้สึกช้าว่ะ
มันชาดิมันชาดีด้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 า เฮ้ยสามตัวแล้ว
มาแล้ว
อ้าว
ไหนที่สุดกูก็เลยใช้ปืนอ้าวไม่ไม่ปืนไม่ปืนไม่
ปืนไม่
<laughs> เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นเป้าหมายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วอยู่มันกำลังวิ่งมา ไปไปแล้วไปแล้ว มึงจะบินไปไหนวะเนี่ย
เย้
อ้าวเฮ้ยใครใช้เอา เฮ้ย เออ
ตู้เชนแหกไม่ได้หรอ
เฮ้ยนั่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตก ไปแล้ว
เป็นโหมดที่ ติงตองมาก
ไม่มีอะไรเลยด่านนี้